ริมแม่น้ำโขงติดกับสะพานไทยลาว
อืม
อ่า
ติดกับสะพานไทยลาวเลย
มุกดาหาร
มุกดาหารตอนนั้น
อ่า
ผมยังไม่ได้เป็นช่างภาพมีช่างภาพไป ก็ เขาจะมีสวดประมาณเที่ยงคืนสวดสะเดาะเคราะห์นิมนต์พระจากฝั่งลาวมา
อืม
สวดบุ้มบั้มบุ้มบั้มสวดสะเดาะเคราะห์ในวัด อ่าอันนี้ก็เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยสะพานอย่างนี้เลยเนี่ยสะพานไทยลาว
สะพานไทยลาวนะ
ใช่ใช่
สะพานไทยลาววัด
อ่า
ไทยลาวไทยลาว
ก็วัดก็อยู่อย่างเงี้ยวัดอย่างนี้สะพานรถก็วิ่งอย่างเงี้ยรถข้ามไปก็ฝั่งลาว
อ่า ครับ
ไปถึงวัดประมาณสักเที่ยงคืน เขาก็เริ่มสวดตากล้องผมก็เริ่มเข้าไปถ่ายข้างใน เริ่มเข้าไปถ่ายข้างในเสร็จปุ๊บผมก็นอนแบบมันไม่น่ากลัวหรอกหลวงพี่มันติดมันติดแม่น้ำโขงไฟก็สว่างมีงานไฟมันก็สว่างนะ
อืม อืม อืม
เราก็นอนเลยนอนเสร็จ นอนสักพัก
อันนี้นอนในไหน
นอนในรถ
ในรถใช่ไหม
นอนในรถ
คนเดียว
อ่า
นอนในรถคนเดียว
อ๋อ
อืม
ตากล้องไปถ่ายงานข้างในตอนนั้นผมไม่ได้เป็นตากล้อง
อ๋อ ขับไปเป็นเพื่อนเขา
อันนั้นนอนรอเขา
นอนรอในรถนอนรอในรถ
เออ
นอนไปเคลิ้มเคลิ้มเหมือนกับจะหลับ ก็มีเสียงคนมานอนหายใจอยู่ข้างๆ
อืม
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 เราก็เริ่มหยิกขาตัวเองเลย
นี่กูฝันไปหรือเปล่าวะ
กูฝันไปหรือเปล่า
<laughs>
ฝันไปเปล่าวะ
อืม เออ
ฝันไปเปล่าวะ
กูฝันไปหรือเปล่า
เฮ้ย หยิกเจ็บนี่หว่า
อืม
ก็ ก็ยังไม่หยุดก็ยังหายใจ
อืม
ค่อยๆหันหันกลับไปมองหันกลับไปมอง
นี่เราไปเรื่อย
หันกลับไปมอง มันก็ไม่มีอะไรบ่อว่างเปล่าแต่ก็ยังมีเสียงไง
ๆแต่เสียงมันอยู่ข้างหู
มันอยู่ข้างๆเสียงก็ยังหายใจเลยพอหันกลับไปมองปุ๊บเนี่ย
ข้างๆเราเลย
มันก็ยังมีเสียงหายใจอยู่
อืม
ฮ่า ฮ่า
หนักขึ้นหนักขึ้นเสียงหนักขึ้นป่ะ
หนักขึ้นนะก็เสียงหนักขึ้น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 
อ่า อ่าฮะ
โอ้โหโทษทีครับผมไม่อยู่แล้วรถเลิศล็อกกุญแจเข้าไปนั่งกลางวงที่เขานั่งสวดกันเลยนั่ง
แต่ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่มีคน
ไม่มีกลิ่นมีแต่เสียง
ไม่มีแต่เสียง
แล้วตรงนั้นมีใครอยู่ไหม
ไม่มี
บริเวณนั้น
ก็ในรถ
แต่เสียงมันอยู่ในรถนะมันน่าจะรู้นะมันอยู่แค่นั้นเองอ่ะ
ในรถผมอยู่ในรถคนเดียว
เออเสียงมันก็มา
แปลก
ตอนที่ผมนอนผมก็ปิดประตูรถ
อืม
อืม
ผมก็ล็อกแล้วเปิดแอร์
ครับ
ก็เปิดแอร์ ผมขึ้นไปนั่งกลางวงเลยคนในงานตกใจเลยเลยบอก
เป็นอะไรมา
โยมเป็นไรโยมเป็นไรโยมเป็นไรบอก
เออ
พอดีผมก็เลยเล่าให้เจ้าอาวาสฟัง เจ้าอาวาสบอก อะไรต่างๆเขาสงสัยเขาสะเดาะเคราะห์คือเขาสวดจากข้างนอกมาข้างใน
อืม
และข้างนอกไม่มีไม่มีสายสิญจน์
มานั่งฟังด้วย
เราอยู่นอกวง
อืม
มานั่งคุย
อืม
อันนี้เป็นเคสนะคุณผู้ชมที่ดูตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมไปงานสวดสะเดาะเคราะห์นะ
ด้วย แต่อยู่ในวง
ต้องอยู่ในวงใช่ไหม
ต้องอยู่ในวงใช่จริงเพราะเขาสวดเอาของออกไง
ของออก
แต่คนที่อยู่ในวงมันเขาจะมีอะไร
สายสิญจน์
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 ครับ
อ่าอันนี้คือเรื่องจริงนะ อ่าถ้า คนที่ไปสะเดาะเคราะห์หรือไปงานต่างๆนะให้อยู่ในสายสิญจน์จะออกมาข้างนอก
อืม
อืม
เหมือนกับเขาปล่อยของ
ปล่อยของมา
จังหวัดดวงคุณไม่ดีมันก็เข้าคุณ
ใช่
แล้วยังไม่จบแค่นี้นะ
ยังมีอีก
ยังไม่จบ
อ่าเราต่อมา
หลังจากนั้นผมก็กลับกรุงเทพมาปวดท้อง
อืม
ท้องเหมือนคนบิดไส้
อ่า
เหมือนคนบิดไส้เลย เข้าห้องน้ำก็ไม่ใช่แบบ
อืม ไม่ออกไม่ใช่อย่างนั้นอ่าอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ นึกในใจนะ โดนแล้ว ของที่เขาปล่อยมา
เข้ามา
อืมมากินตับ
เข้าเราไง
อ่
ผมเนี่ยบนหิ้งพระผมจะมีตู้น้ำมนต์เยอะมากเป็นร้อยๆวัดเลย
อืม
ผมไปถ่ายงานผมจะเก็บน้ำมนต์ไว้เยอะใช่ไหมหลวงพี่จะเก็บน้ำมนต์ไว้เยอะมาก
อืม
ครับ
ผมก็เลยหยิบน้ำมนต์ขึ้นมาไม่รู้ของวัดไหนแล้วตั้งจิตอธิษฐานเลย
อืม
แล้วก็ท่องนะโมสามจบคุณเชื่อไหมว่าพอผมกินน้ำมนต์ไปแล้วปุ๊บเนี่ยผมหายปวดท้องเลยแล้วผมก็โทรไปถามอาจารย์ที่มีความรู้นี่เขาบอกโยมเนี่ยโดนของแล้ววันหลังผมก็ไปรดน้ำมนต์อีกรอบหนึ่ง
ใช่
ก็หาย
หายก็น้ำมนต์ที่เราได้มาที่เรามาที่เรามากินเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าวัดไหนวัดนั้นสวดแบบพิธีใหญ่ๆนะ
ผ่านพุทธพุทธภิเษกมาแล้ว
ไปสวดของวัดระฆังก็มี
ใช่ ๆน้ำมนต์
ไปสวดของวัดระฆังก็มีของวัดอรุณเราก็เก็บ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 ไว้
ดีแล้วพี่เก็บไว้
ทุกวันนี้ยังอยู่เลยเป็นร้อยๆขวดเลย
เก้า วัดอาบน้ำล้างหน้าได้
เก้าวัด ยิ่งกว่าเก้าวัดเด็กสิบสามปีถ่ายมาเป็นร้อยวัดเนี่ยเก็บไว้เยอะมากอันนี้คือเรื่องจริงที่เจอมาจากประสบการณ์
สะเดาะเคราะห์ ใช่ๆ ครับ